ข่าวใหญ่เมื่อแสนสิริเปิดระบบ Affiliate เรียบร้อยแล้ว ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในวงการอสังหาริมทรัพย์ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับพี่โน้ตจะเล่าประเด็นเรื่องของการสมัครให้ฟังว่าการทำ Affiliate ของแสนสิริเนี่ยถือว่าเป็นหมู่บ้านแรก ๆ เลยที่ได้มีการเปิดระบบ Affiliate ให้พวกเราได้ทำกัน ซึ่งต่อไปเนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องเป็นนายหน้าจริงๆ เราอาจจะทำแบบฟรีแลนซ์ก็ได้ แล้วถ้าเกิดว่าเราขายได้เนี่ยรับค่าคอมมิชชั่นสูงสุดถึง 1 ล้านบาทเลย เดี๋ยวตามมาดูนะครับว่าวิธีในการสมัครเนี่ยทำยังไง ดูคลิปนี้ให้จบแล้วคุณอาจจะเป็นคนที่ได้รายได้จากการขาย Affiliate สูงถึง 1 ล้านบาทในธุรกิจอสังหาตามมาดูให้จบนะครับ
สำหรับวิธีในการสมัคร Affiliate ของแสนสิริให้เราเข้ามาที่ www.sansiri.com/affiliate พอเราเข้ามาเราจะเจอหน้าตาฟีเจอร์เป็นแบบนี้เลย ซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูขั้นตอนในการสมัครเนี่ยจริงๆก็คือเข้าเว็บไซต์นี้ แล้วให้เราทำการสมัครแล้วเขาเนี่ยจะทำการคัดเลือก หลังจากนั้นปุ๊บเราก็จะเข้าไปที่โครงการแล้วก็เริ่มโปรโมทได้เลย นั่นหมายความว่าโปรเจกต์อันนี้เนี่ยไม่ใช่ทุกคนจะสามารถสมัคร Affiliate ของแสนสิริได้จะต้องมีการผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการก่อนนั่นเอง พอเราเข้ามาที่เว็บให้เราเลื่อนลงมาตรงคำว่าลงทะเบียน กดตรงคำว่าลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์นี้ กดคลิกเข้าไปได้เลยครับ หลังจากนั้นเขาก็จะให้เราทำการกรอกรายละเอียดทั้งหมดของเรา ชื่อนามสกุล ชื่อภาษาไทยภาษาอังกฤษ อีเมล เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ LINE ID นอกจากนั้นเองเนี่ยสื่อโซเชียลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook และ TikTok เขาจะขอเราด้วย ซึ่งอันเนี้ยผมเข้าใจว่าเขาเนี่ยน่าจะเอาไปพิจารณาดูว่าเราเนี่ยมีศักยภาพในการที่จะเป็นครีเอเตอร์มีศักยภาพในการที่จะทำ Affiliate ได้หรือเปล่า เพราะอย่างที่บอกไปแล้วว่าโปรเจกต์นี้ทางแสนสิริไม่ได้ให้ทุกคนสามารถเข้าร่วมโปรเจกต์นี้ได้ เขาจะดูจากโปรไฟล์ของเราว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรามีศักยภาพในการโปรโมทมามากน้อยแค่ไหนนั่นเอง ซึ่งหลังจากที่เรากรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยให้เราคลิกตุ่มลงทะเบียนแค่นี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นสำหรับการสมัครถัดมาเขาก็จะให้เราทำการเลือกโครงการที่เราจะเข้าร่วมทำโปรเจกต์ Affiliate เราก็สามารถกดเลือกได้เลย หลังจากนั้นนะครับพอเราเลือกโครงการเสร็จก็ให้เราทำการกดลงทะเบียนเรียบร้อยเลย แล้วทางระบบนะเขาก็จะแจ้งเราว่าเขาขอเวลา 5 วันในการคัดเลือกคนที่จะผ่านโปรเจกต์นี้ หวังว่าทุกคนจะโชคดีนะครับ หลังจากนี้นะครับเราก็จะต้องรอไปอีก 5 วันทำการนั่นเอง
ใครที่สมัครไปแล้วได้ไม่ได้ยังไงลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยได้ไหมครับ หรือใครเนี่ยที่ได้เริ่มทำไปแล้วแล้วเริ่มได้รับค่าคอมมิชชั่นแล้วก็ลองพิมพ์คอมเมนต์มาบอกหน่อย ไว้เดี๋ยวพี่โน้ตนะครับมีอัปเดตข่าวสารในเรื่องเกี่ยวกับการทำ Affiliate ในอสังหาเนี่ยแล้วเดี๋ยวพี่โน้ตจะรีบมาอัปเดตให้ทุกคนรู้โดยทันทีเลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้แล้วเจอกันกับผม DIGITALNOTE ครับ
Things that I've got, please stay. I want you, I need you, oh God. Don't.